สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง Yellow Banana นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง MonkeyMan โดย MonkeyMan เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับที่ต้องการจะล้างแค้นให้กับแม่ของเขานะครับ โดยตัวเขาเองเนี่ยได้เห็นแม่ของเขาถูกฆ่าตายในตอนที่เขายังเป็นเด็กนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นผลงานกำกับของคุณเดฟพาเทลนะครับ และเขาก็ยังแสดงนำอีกด้วยนะฮะ ซึ่งตอนที่ผมเข้าไปดูเนี่ยผมก็บอกเลยว่าผมเข้าไปพร้อมกับความหวังที่แบบว่าจะได้ดูหนังจอห์นวิกเวอร์ชันอินเดียนะครับ MonkeyMan เนี่ยมีข้อแตกต่างจากหนังจอห์นวิกก็ตรงที่จอห์นวิกนะครับก็เป็นนักฆ่าที่ต่อสู้เก่งมากๆนะครับ แล้วก็มีคนหลายคนในวงการนักฆ่ารู้จักเขาเป็นอย่างมากนะครับ ส่วน MonkeyMan เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ต่อสู้เก่งมาตั้งแต่แรกครับ แล้วก็ไม่ได้มีคนรู้จักเขาเยอะขนาดนั้นนะครับซึ่งที่เขาต่อสู้เป็นเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยชกมวยใต้ดินนะครับ แล้วก็ชื่อมังกี้แมนของเขาเนี่ยก็ได้มาจากการชกมวยใต้ดินของเขาด้วยเหมือนกัน และหนังเรื่องนี้ครับก็ยังเอาเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับ ซึ่งได้หยิบตัวละครตัวละครหนึ่งมาก็คือตัวละครหนุมาน ซึ่งเขาก็จะเล่าในช่วง flashback ของตัวละครเอกนะครับ ช่วงที่เขาอยู่กับแม่ของเขาแล้วแม่ของเขาก็จะเล่าเรื่องหนุมานให้เขาฟัง ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าผมชอบประมาณนึงนะ แต่ก็มีมุมที่ติดอยู่ อย่างเดียวเลยผมติดอยู่อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องมุมกล้อง คือมุมกล้องเนี่ยผมขอบอกเลยว่าดูถ้าเป็นฉากที่เป็นซีนแอคชั่นเลยอย่างเงี้ยครับขอบอกเลยว่าดูไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าเป็นฉากธรรมดาเนี่ยก็คือแบบว่าก็ไม่เป็นอะไรครับ มันก็เป็นปกติอยู่แล้ว แต่พอเข้าฉากแอคชั่นปุ๊บนึกออกปะมันจะเป็น feel ที่แบบว่าเหมือน long take ครับเหมือนแบบอยู่เงี้ยตากล้องอยู่เงี้ย อยู่เงี้ยอยู่เงี้ย นึกออกไหมหลายคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะเป็นมุมมองของคนดูก็ได้ แต่ว่าผมมองว่ามันดูไม่รู้เรื่องครับ มันแบบบางฉากมันดูไม่รู้เรื่องแล้วผมว่าหลายคนมันต้องมีเวียนหัวบ้างแหละเนี่ยแหละครับข้อข้อที่ผมติดอยู่ข้อเดียวเลยในในในหนังเรื่องนี้ โดยเบื้องหลังของหนังเรื่องนี้ครับผมก็ไปรู้มาอยู่ประมาณ สาม ข้อที่แบบว่ามีปัญหาอยู่ครับปัญหาแรกก็คือตัวคุณเดฟพาเทลเนี่ยก็คือเขาเป็นตัวเอกใช่ไหมก็คือตัวมังกี้แมนแสดงอยู่ฉากฉากหนึ่งอาจจะเป็นฉากแรกๆเลยแหละก็คือฉากนั้นอ่ะเขาเข้าไปแล้วก็ แสดงไปเรื่อยแสดงจนเหมือนเขาไปประสบอุบัติเหตุข้อมือหักทำให้เขาแบบว่าถ่ายทำได้ลำบาก ซึ่งแบบว่าหนังเรื่องนี้อ่ะงบประมาณมันน้อยใช่ไหมคนในกองเขาก็ถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็แบบว่าด้วยความที่งบมันน้อยอ่ะถ้าเกิดเขาแบบว่าเขาไม่เล่นต่อหรือแบบว่าเออผัดคิวไปคิวต่อไปแบบว่าร้อยรอให้อาการก็หายก่อนเงี้ยงบมันก็จะบานปลายเขาก็เลยแบบว่าบอกกับทุกคนว่าเอ้ยผมไม่เป็นไรสบายมากแสดงต่อได้ แล้วก็ปัญหาที่สองก็คือกล้องในกองถ่ายที่ถ่ายทำหนังเรื่องนี้ครับพังทุกตัวเลย ถ้าเกิดไป ขอเบิกใหม่หรือไปเช่าอะไรอย่างเงี้ยครับงบมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมเขาก็เลยเสนอว่าเอ้ยใช้โทรศัพท์ของผมไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งในการสัมภาษณ์ของคุณเดฟพาเทลเนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับว่าฉากที่ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนี่ยมันก็คือฉากตุ๊กๆอ่าที่เขาขับตุ๊กๆหนี อ่าอันนี้อาจจะแบบเนื้อหา spoil spoil ในหนังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับแบบทั้งเรื่องนะอ่า อ่าถามว่ามันดูออกไหม ผมบอกเลยว่าที่ผมไปดูมาคือมันดูไม่ออกนะมันดูไม่ออกเลย อ่าคือดูไม่รู้เลยว่ามันคือฉาก ฉากที่ใช้โทรศัพท์อ่ะคือเขาบอกฉากตุ๊กๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือฉากไหนเพราะว่าฉากตุ๊กๆแม่งก็ไม่ได้มีฉากเดียวนึกออกปะแล้วก็ปัญหาอันนี้คือปัญหาเล็กน้อยเลยคือ อ่าฟุตไม่พอฟุตไม่พอเนี่ยมันคือฉากอ่าเนื้อหานี้เนื้อหา spoil นะก็คือเป็นฉากที่เขาเนี่ยเอาหน้ากากลิงเนี่ยที่เขาใช้ต่อยมวยใน อ่ามวยใต้ดินเนี่ยเอามาล้างเออซึ่งฟุตเดิมเนี่ยเหมือนคุณเดฟพาเทลเขาบอกมันใช้ไม่ได้ เออมันเป็นมุมที่ไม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 ่ชอบอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบว่าต้องการจะถ่ายใหม่ แล้วถ้าเกิดเขาไปถ่ายใหม่เขาก็ต้องไปดิวเรื่องสถานที่ใหม่ใช่ไหม อ่ะมันก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ซึ่งมันก็มีทีมงานคนหนึ่งมาบอกเขาว่า งั้นถ่ายในอ่างน้ำโรงแรมไม่ได้เขาพักอยู่เนี่ย เออฉากนั้นมันก็ได้ฉากที่แบบว่าถ่าย ถ่ายใน อ่าอ่างน้ำโรงแรมซึ่งก็ดูไม่ออกเหมือนกันอาจจะเป็นฉากนั้นผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฉากนั้นแหละไอ้ปัญหาพวกนี้มันมีผลต่อหนังไหมผมบอกเลยว่ามันไม่มีคือมันสนุกโดยรวมคือสนุกมาก แล้วผมขอบอกเลยว่า ใครที่ไปคาดหวังที่จะไปเน้นดูเนื้อเรื่องอะไรก็อาจจะไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่า เนื้อเรื่องมันก็ไม่เน้นขนาดนั้นผมว่าเขาไปเน้นฉากแอคชั่นซะมากกว่าคือผมเข้าไปผมก็ถอดสมองเข้าไปดูนึกออกปะไม่ได้คาดหวังเรื่องเนื้อเรื่องอะแต่ก็แบบ เฮ้ยแอคชั่นมันสนุกว่ะมันเดือดว่ะมันมีความสู้ชีวิตเหมือนจอห์นวิกที่แบบว่า โดนนักฆ่าตามไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันเลยแบบว่าไอตัวพระเอกเนี่ยที่คุณเดฟพาเทลเล่นเนี่ย มันก็ถูกแบบ อ่าพวกตัวร้ายมันก็มีพวกกีกี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออพระเอกมันก็ต้องฝ่าไปได้ตั้งแต่ลูกสมุนกิกกี้รองหัวหน้าไปจนถึงหัวหน้าอะไรเงี้ยมันมีตามไต่ระดับขึ้นไปอะไรเงี้ยซึ่งแบบตัวพระเอกแม่งเทพมากแล้วก็มีซีนซีนหนึ่งเป็นซีนที่พระเอกแม่งประจันหน้ากับแก๊งอันธพาลเนี่ยแล้วแบบว่า เฮ้ยแม่งจะสู้ไงวะจนแบบไอ้แก๊ง รามเกียรติ์ที่แบบว่าช่วยพระเอกไว้ตอนแรกตอนที่พระเอกโดนเหมือนปืนสอยร่วงลงแม่น้ำอะไรเงี้ย เออมาช่วยไว้ตอนแรกผมผมก็คิดว่าฉากนั้นมันแบบมันเบียวประมาณนึงแต่ก็เล็กน้อยผมว่ามันก็สนุกอะเนื้อมันก็เท่ มันก็เท่ประมาณนึงโดยรวมนะครับผมขอบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเข้าขั้นว่าสนุกมันแล้วก็โคตรเดือดสู้กันทีเลือดสาดเหมือนแบบว่า รวยเลือดมาจากไหนไม่รู้อะไรเงี้ยอืมส่วนใครที่ไม่เน้นเนื้อเรื่องอย่างที่ผมบอกครับอาจจะผิดหวังเพราะว่าไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องอะไรรอมันสู้กันอย่างเดียวเพราะว่าผมไปดูรีวิวมาจากหลายช่องอะไรเงี้ยอย่างช่องคุณจีนวิวไฟเดอร์หรือแบบช่องอื่นๆที่แบบว่าผมไปดูมาเขาก็บอกว่ามันเป็นเหมือนแบบจอห์นวิกฉบับอินเดียผมก็ไปด้วยความหวังนั่นแหละครับว่าแบบเออได้ไปดูจอห์นวิกแบบ feel จอห์นวิกคนอินเดียเลยส่วนหนังเรื่องนี้ที่ผมให้คะแนนไว้ก็คือเจ็ดคะแนนนะครับที่ผมให้เจ็ดคะแนนเพราะผมติดเรื่องงาน ถ่ายฉากแอคชั่นจริงๆผมแบบ ตาลายอ่ะผมขอเตือนเลยว่าแบบ อาจจะมีตาลายนิดนึงกับฉากแอคชั่นไม่นิดนึงเยอะเลยแหละส่วนคลิปหน้าผมจะไปพูดถึงหนังเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Yellow Banana ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันครับผม